7 74 74แล้วอีกตัวหนึ่งอะไรครับ 742โอ้โหพี่ๆ742นะครับพี่ FC ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับพี่ FC ผมเนี่ยจะพาพี่ FC เนี่ยไปขอหวยกับแม่นางตะเคียนนะครับ รอบนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะขอต่อหน้าแม่นางเลยนะครับพี่ๆก็ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยแม่นางเนี่ยจะ ปรากฏตัวให้ผมเนี่ยได้เห็นอีกหรือเปล่านะครับ ถ้าแม่นางปรากฏตัวให้ผมเห็นนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอต่อหน้าเขาเลยนะครับ จะลองขอดูนะว่าแม่นางเนี่ยจะให้เลขอะไรผมนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมมาคนเดียวนะครับ แล้วก็ผม ได้เดินมาถึงทางเข้านะครับ นี่ก็เป็นทางเข้านะครับพี่ๆต้องบอกพี่ FC นะว่าที่นี่ไม่ห่างไกลจากหมู่บ้านคนเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาขอล่วงหน้านะ เพราะว่า หวยเนี่ยก็เดี๋ยวก็ออกแล้วนะครับพี่ๆครับ นะ เมื่อวานนี้พี่ดาเนี่ยก็ได้น้ำผลไม้เนี่ยมาให้นะผมเองเนี่ยก็ สั่งพี่ดาซื้อนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ผมไม่ว่างนะครับ ก็เลยให้พี่ดาเนี่ยเอามาให้แทนผมนะครับพี่ FC นะก็เช้านี้อากาศดีมาก อากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะครับผม ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางกันข้างในเลยดีกว่านะครับ ก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ครับผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปด้านในเลยว่ะไปครับผม นี่เลยนะครับ ไม่รู้ว่าแม่นางเนี่ย จะ ให้หวยอะไรกับผมบ้างนะ เดี๋ยวเราก็จะมานั่งดูนะครับพี่ๆก็รอบนี้เนี่ยถ้าแม่นาง ออกมาเนี่ยผมจะขอ หวยต่อหน้าเลยนะครับ ก็กล้องเนี่ยอาจจะสั่นหน่อยนะเพราะว่าผมไม่ได้ นำขาตั้งกล้องมานะขาตั้งกล้องผมเนี่ยหักนะครับ เหมือนจะมีชาวบ้านเนี่ย มาทำไร่นะก็บอกเลยนะพี่ไม่ห่างไกลจากหมู่บ้านคนนะครับ นี่แต่ว่าต้นไม้ต้นนี้เนี่ยผมบอกเลยนะว่า ให้โชคลาภ บ่อยมาก นะครับผม โอ้ทุกคน นี่ก็ น้ำส้มหกหมดเลยอะ ไม่รู้นะว่าใครมาทำนะพี่ๆ แล้วก็ตรงนี้เหมือนพี่ดาจะวาง หวยไว้ด้วยนะครับ จะวางเลขนะไม่ใช่หวยนะพี่ FC มีปากกาแล้วก็มีสมุดแล้วก็พี่ดาน่าจะเขียนเลขไว้นะ วันนี้พี่ดาน่าจะมาแต่ว่าน้ำส้มเนี่ยหกหมดเลยนะครับ แล้วก็มีกล้วย แม่นางครับ วันนี้ผมมาขอหวยนะครับถ้าผมถูกอีกเนี่ยผมจะนำของมาให้นะ เมื่อวานนี้ผมก็ได้เอามาให้นะให้พี่ดาเนี่ยเอามาให้นะเนื่องจากผมไม่ว่างนะครับ นี่นะทุกคน ผลไม้ รู้สึกว่ามันจะหายไป บางส่วนนะพี่ FC ที่แรกเนี่ยมีเยอะกว่านี้นะผม รู้สึกนะครับ เพราะว่าผมก็สั่งมาเยอะเลย ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะพี่ เนี่ยแม่นางชอบเข้าออกทางนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ มานั่งดูนะว่า แม่นางเนี่ยจะออกมาหาผม อีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมก็จะ นั่งรอตรงนี้นะพี่ นั่งรอดูนะครับ ผมมาคนเดียวเนี่ยรู้สึกวังเวงนะเหมือนจะมีคนเนี่ยอยู่กับผมตลอดเวลาเลยนะครับ บรรยากาศนี่คือแบบดีมาก อากาศค่อนข้างที่จะเย็น นะครับ นี่นะสมุดที่พี่ดานำมานะ พี่ดาได้เขียนเลขไว้เรียบร้อยนะครับ ก็น่าจะให้แม่นางวงดูนะว่าเลขไหนกันแน่นะพี่ดาน่าจะมาขอหวยให้ พี่ FC นะครับผมนี่ ชุดก็ยังอยู่นะครับ พี่ดาก็ได้นำชุดกะเหรี่ยงมาให้แม่นางเรียบร้อยนะแม่นางก็ได้ใส่แล้วนะ น้ำแดงหกหมดเลยทุกคนพี่ดาน่าจะตั้งไว้ดีนะแต่ว่ามันหกได้ไง มันหกหรือว่าคนกินอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ FC เพราะว่าเป็นความเชื่อของบุคคลนะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ต้นตะเคียนนะแต่เป็นต้นไทรใหญ่เลยนะพี่ๆเป็นต้นไทรใหญ่เลยนะครับ หลายร้อยพันปีแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามานั่งรอกันเลยดีกว่านะครับ นั่งรอดูนะว่าเราจะเจอกันหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะ แอบตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับ ตั้งไม่ได้นะทุกคน ผมต้องถือนะ ผมไม่ได้มา2 วันแล้วนะครับตรงนี้ ระหว่างรอเนี่ยผมจะมาดูน้ำตรงนี้เนี่ยก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ เริ่มแห้งหมดแล้วนะอีกไม่นานก็น่าจะแห้งแล้วแหละ ทุกคนได้ยินเสียงคนคุยไหม ผมได้ยินเสียงคนคุยนะครับ ไม่รู้ว่า ดังมาจากต้นไม้หรือเปล่านะครับ เต็มๆ2รูหูผมเลยนะครับ โอเคนะครับพี่ FC เดี๋ยว เราเนี่ยมานั่งรอกันเลยดีกว่านะครับ ก็ ถ้าถ่ายพี่ดูยาวๆเนี่ย พี่ FC อาจจะเบื่อนะครับ เดี๋ยวมานั่งรอดูกันสัก พักใหญ่ๆเลยนะ ก็รอดูนะว่าผมจะได้เลขอะไรบ้างนะครับรอให้แม่นางออกมานะครับผม ออกมาก็ผมจะถามต่อหน้าแม่นางเลยนะผมจะไม่มาจุด ธูปที่มีหัวแล้วนะครับที่มีเลขแล้วนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวมานั่งรอเลยดีกว่านะครับผม ได้ยินเสียงไหม ผมได้ยินเสียงคนจริงๆนะ แล้วก็ได้ยินเสียงนกด้วย คนนี่เราได้ยินเสียงมันพูดตลอดเวลาเลยไม่รู้ว่า ดังมาจากไหนนะครับพี่ๆ ก็ที่นี่เนี่ยไม่ค่อยห่างไกลจากหมู่บ้านคนนะแต่ว่า อยู่ค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะครับถ้าเราเดินนะก็ใช้เวลา1 ชั่วโมง นะครับพี่ๆครับ โอเคครับผม ตอนนี้นะครับพี่ FC ผมนะครับก็ได้รอแม่นางตะเคียนนะได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ เกือบจะชั่วโมงแล้วนะตอนนี้เนี่ยยังไม่มีวี่แววที่แม่นางเนี่ยจะออกมาหาผมเลยนะครับ ไม่รู้ว่าแม่นางเนี่ยได้ยินที่ผมเนี่ยบอกหรือเปล่านะว่าวันนี้ผมจะมาขอ หวยนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้ฝากวิญญาณเนี่ยนำผลไม้เนี่ย มาให้เรียบร้อยนะ ก็เดี๋ยวเราจะมานั่งรอดูสักพักหนึ่งนะครับพี่ๆรอดูนะว่าแม่นางเนี่ยจะออกมาอีกหรือเปล่านะครับ ก็ผมนั่งเนี่ย ผมได้ยินเสียงคนด้วยนะครับพี่ๆแต่ว่า ไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆดูนะผมก็เลยนั่งฟังดูเงียบๆนะครับก็ต้องบอกเลยนะว่า น่ากลัวมากเลยนะเสียงคล้ายๆกับเสียง ผู้หญิงคุยกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ระแวงเหมือนกันนะพี่ๆ เดี๋ยว ผมจะลองนั่งรออีกสักพักหนึ่งนะ รอดูนะครับว่า แม่นาง จะออกมาหาผมอีกเปล่านะครับถ้าไม่มาผมก็จะ เดินทางกลับบ้าน ทุกคนผมเจออะไรไม่รู้นะ ใช่แม่นางไหมครับ ทุกคนเมื่อกี้ผมเจอใครไม่รู้นะแอบอยู่หลังต้นไม้ ผมเจอแวบๆนะพี่ๆ ได้ยินเสียงไหม แม่นางครับถ้าแม่นางยังอยู่ที่นี่เนี่ยปรากฏตัวให้ผม เห็นหน่อยนะครับ วันนี้ผมมาหานะ บรรยากาศนี้คือแบบเงียบเลยนะพี่ๆ โอเคเดี๋ยวเรามานั่งรอดูอีก พักหนึ่งนะสัก10-20 นาทีนะครับ ถ้าแม่นางไม่มาเนี่ย ผมก็จะค่อยมา ตอนเย็นนะพี่ๆ FC เดี๋ยวเรามานั่งรอดูกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคนะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมตั้งกล้องทิ้งไว้นะ ผมรอตั้งนานแล้วนะครับแม่นางเนี่ยยังไม่มาเลยนะครับตอนนี้ เฮ้ย ทุกคน ตอนนี้แม่นางมาแล้วนะครับ โห คือแบบชุดสวยมากเลยนะที่แม่นางใส่นะ ชุดนี้ก็น่าจะ เป็นชุดที่พี่จินดาเนี่ยมาให้นะพี่ๆ เดี๋ยวผมจะเข้าไป นั่งคุยกับแม่นางนะครับผม อันนี้แม่นางจริงใช่ไหมครับ อ๋อ แล้วผลไม้อะแม่นางเข้าไปข้างในเหรอ เมื่อวานนี้พี่ดาวมาให้ใช่ไหมครับ ก็ทำไมแม่นางออกมาช้าอย่างครับ ผมรอแม่นางเนี่ยตั้งนานแล้วนะพี่ๆ ก็แม่นางเนี่ยเพิ่งออกมานะครับ หนูก็หนูเข้ามาเลย
เจ้ามาทำอะไร
อ๋อ วันนี้ผมจะมาขอหวยให้พี่ FC ครับ ก็รอบนี้เนี่ยผมอยากจะให้แม่นางเนี่ย บอกกับตัวเองเลยครับ ผมไม่ได้เอาอะไรมาจุดเลยนะ แล้วอยากจะให้แม่นางเนี่ยลองให้ผมแบบ บอกตัวต่อตัวอย่างเงี้ยครับ แม่นางพอจะบอกได้ไหมครับ
เดี๋ยวคะ
ได้ไหมครับ
ได้ เขาจะชูนิ้ว
อ๋อ ชูนิ้วใช่ไหม ก็ทุกคน แม่นางเนี่ย ไม่สามารถที่จะใบ้พูดออกมาได้นะครับ แม่นางเนี่ยจะต้อง ชูนิ้วนะพี่ๆนะครับ ก็มาดูนะว่าแม่นางเนี่ยจะ ให้เลขอะไรนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆครับ ก็เป็นความเชื่อของบุคคลนะครับผม
ก็พร้อมยัง
ผมพร้อมแล้วครับ เลขอะไรอ่ะ 2 2 2 5อ๋อ 7เหรอ อ๋อ 7 7 4 7 4แล้วอีกตัวหนึ่งอะไรครับ 742 โอ้โห พี่ๆ 742 นะครับ พี่ๆ FC ครับ เมื่อกี้เนี่ยแม่นางเนี่ยใบ้กับมือนะพี่ๆครับ 742 โอ้ ทำไมเลขสวยมากเลยอะ 742
เรียน
ก็เมื่อกี้นะแม่นางบอกว่า ก็ลองไปเล่นดูนะครับพี่ๆถ้าไม่ถูกก็ไม่ว่ากันนะครับ
ใช่ลองไปเล่นดูถ้าไม่ถูกก็
ไม่ว่ากันใช่ไหมครับ
ไม่ว่ากันค่ะ
ก็เมื่อกี้นะแม่นางให้หวย742นะครับ ก็ที่แรกเนี่ยขึ้นมา7แล้วก็4แล้วก็2นะครับพี่ FC โอ้ได้เลขดีมากเลยอะ เลขนี้ สวยใช่ไหมครับ
ไม่สวยแม่คิดเพราะว่าข้าชอบ
7 อ๋อแม่นางชอบ742ใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้742เสียงอะไรอยู่ข้างในอะ
เสียงเพื่อนข้าเอง
อ๋อเสียงเพื่อนเหรอครับ แล้วแม่นางไม่พาเพื่อนออกมาด้วยอะ
ใช่ ถ้าข้าไม่มา
อ๋อ
ข้าชวนแล้ว
นี่ผมมารบกวนแม่นางหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวแม่นางจะกลับเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ โอ้พี่ได้เลขสวยมาก742นะครับ
เจ้าลองไปเล่นดูนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะลองให้พี่ FC เนี่ยได้เล่นดูเพราะว่าพี่ FC เนี่ย บางท่านเนี่ยถูกด้วยนะที่ผมเคยมาขอครับ
อืม
ก็ต้องขอขอบคุณแม่นางมากเลยนะที่ให้เลข มาวันนี้นะครับ
ไม่เป็นไร เจ้าจะกลับยัง
เดี๋ยวสักพักนึงผมจะกลับแล้วละครับ ก็แม่นางก็จะกลับเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วผลไม้นะผมอยากจะรู้ว่าหายไปได้ไงแม่นางเข้าไปข้างในใช่ไหม
ใช่ข้าเอาไปข้างในแบ่งเพื่อนๆ
แล้วน้ำมันหกได้ยังไงเนี่ย หรือว่ามีคนมากินไปอ่ะ
ข้าอะไรเป็นคนกิน
อ๋อ แม่นางกลับเข้าไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยมีเสียงหมาไม่รู้ว่าหมาใครเห่านะพี่ๆเหมือนจะเป็นหมาจร ที่ชาวบ้านเนี่ยเอามาปล่อยในป่านะครับ ผมได้ยินเสียงแต่มันเห่านะผมไม่เจอตัวมันเลยนะครับ ถ้าผมเจอตัวเนี่ยผมก็ อาจจะเอาเข้ามาให้นะครับทุกคน แต่ว่าผมไม่เจอตัวของหมาเลยนะไม่รู้ว่า เป็นหมาของใครกันแน่นะครับ แม่นางก็กลับเข้าไปแล้วนะพี่ๆก็เป็นหวย742นะครับผม ผมเนี่ยรอแม่นางเนี่ย นานมากกว่าแม่นางเนี่ยจะออกมานะครับ โอเคนะครับพี่ๆแม่นางกลับเข้าไปในต้นไม้แล้วนะเดี๋ยวผมเองเนี่ยก็จะ เดินทางกลับแล้วเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ผมมาขอหวยกับแม่นาง ให้แม่นางเนี่ยใบ้กับผมต่อหน้าเลยนะ เพราะว่าผมไม่ได้เอา ธูปที่มีเลขเนี่ยมาด้วยนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะว่าแม่นางจะให้ผมเลขมาแบบนี้นะ 743 นะครับพี่พี่ FC ครับ ก็ลองไปเล่นดูนะพี่ๆเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ ไม่ชอบเล่นหวยด้วยนะครับ ถ้าไม่ถูกเนี่ยก็ไม่ว่ากันนะทุกคน เพราะว่ามันแล้วแต่ บางทีก็ถูกบางทีก็ไม่ถูกบางทีแม่นางก็อาจจะไม่ให้เราถูกตลอดไปนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะ นี่ เม็ดกระเจี๊ยบ นี่เราต้องไปแกะเป็นแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ ถึงเราเนี่ยจะสามารถ ไปต้มกินได้นะครับผม ทำแกงกระเจี๊ยบหรือไม่ก็ไปทำน้ำกระเจี๊ยบกินก็ได้นะครับ แกงกระเจี๊ยบใส่ปลากระป๋องอร่อยเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวพี่ผมลืมกระเป๋ามั้ง เดี๋ยวผมกลับไปเอากระเป๋าก่อน ลืมกระเป๋าได้ไง เมื่อกี้ผมถอดกระเป๋าไว้ ข้างหน้านู่นนะ ก็ เดี๋ยวผมจะไปเอากระเป๋าก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับพี่ๆก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ก็พี่ๆ FC เนี่ยลองเอาเลขที่ผมมาขอแม่นางเนี่ยไปเล่นดูนะครับ742นะครับพี่ๆนะครับก็ลองไปเล่นดูนะครับถ้าไม่ถูกก็ไม่ว่ากันนะครับพี่ๆ FC นะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ